หก สาเหตุพฤติกรรมเสี่ยงเป็นโรคตับที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ครับ สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้ตับมีปัญหาก็เกิดจากโรคตับครับ มาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต การรับประทานอาหารของแต่ละคนที่เปลี่ยนไปครับ ส่งผลต่อสุขภาพของตับได้ครับผม หนึ่งครับ รับประทานอาหารปิ้งย่างอาหารที่มีไขมันสูง การรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงประเภทปิ้งย่างรวมถึงของทอดของมันต่างๆครับ และอาหารที่มีไขมันสูง เช่น นมเนยกะทิชีส กุ้ง ปูไข่ไข่แดงครับ จะทำให้ร่างกายของเรามีไขมันส่วนเกินมากเกินไป จนทำให้เกิดไขมันในเลือดสูง และอาจทำให้เกิดการสะสมที่ตับ จนนำไปสู่โรคไขมันพอกตับ ส่งผลให้ตับอักเสบเรื้อรัง จนนำไปสู่ภาวะตับแข็งในที่สุดได้ครับผม สองครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำครับ ในปริมาณมาก และก็เป็นระยะเวลานานๆครับ ก็จะเสี่ยงเป็นโรคตับมากกว่าคนที่ไม่ค่อยดื่มครับ เนื่องจากแอลกอฮอล์ในเครื่องดื่มเหล่านี้ครับ จะทำให้มีไขมันสะสมในตับเกิดการอักเสบและเกิดพังผืดในตับ และเมื่อตับอักเสบนานๆเข้าครับ ก็จะก่อให้เกิดตับแข็งตามมาในไม่ช้านะครับผม สามครับ การรับประทานยาและอาหารเสริมครับ เมื่อร่างกายครับได้รับยาบางชนิดในปริมาณสูงหรือว่าติดต่อกันเป็นเวลานาน ตับก็จะไม่สามารถทำลายได้ในทันที เหลือเป็นส่วนเกินและมีฤทธิ์ทำลายเนื้อตับอีกนะครับเพื่อนๆ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อตับจนกลายเป็นภาวะตับวายได้นะครับผม สี่ครับ อ้วนลงพุงครับ เมื่อมีไขมันสะสมในช่องท้องมากเกินไป จนทำให้เกิดการสะสมไขมันที่ตับนำไปสู่ภาวะไขมันพอกตับที่ไม่ได้เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์ทำให้ตับอักเสบเรื้อรังจนกลายเป็นโรคตับแข็งได้อีกด้วยนะครับผม ห้าครับ การสูบบุหรี่ครับ คนที่สูบบุหรี่หรือว่าอยู่ภายในสิ่งแวดล้อมที่มีควันจากบุหรี่นอกจากจะส่งผลต่อปอดและยังสามารถส่งผลถึงตับได้ด้วยครับ การสูบบุหรี่ก็จะส่งผลต่อการทำงานของตับ ผ่านการสูดดมควันบุหรี่และผ่านสารนิโคตินที่มีสารอนุมูลอิสระปะปนอยู่ซึ่งจะทำให้ตับของเราทำงานหนักขึ้นครับผม หก รับประทานน้ำตาลมากจนเกินไปครับ โดยน้ำตาลเฉพาะน้ำตาลฟรุตโตสซึ่งพบในเครื่องดื่มรสหวานครับ จะเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในตับ ดังนั้นถ้าเรารับประทานอาหารที่มีฟรุตโตสมากเกินไป ก็จะทำร้ายตับ การมีน้ำตาลที่สูงเกินไปครับ ก็จะสะสมไขมันในตับจนกลายเป็นโรคไขมันพอกตับได้นะครับผม และครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้แล้วก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน